สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ เช้าวันนี้อยากจะอ่านรีวิวหนังสือพิมพ์มติชน ประจำวันศุกร์ 25 ธันวาคม 2563 ให้กับแฟนรายการทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้วันคริสต์มาสนะครับขอบคุณมติชนนะครับขอบคุณมติชนครับ ไม่ล็อกดาวน์ผับขายเหล้าได้ศบคแบ่ง 4 โซน พื้นที่เสี่ยง สูงงดกิจกรรมอีก 3 กลุ่มนะครับจัด งานลดแออัดกทม 5 วันติด 34 รายติดโควิด 34 รายโรงพยาบาลสนามวุ่น มหาชัยค้านต่างด้าวป่วยสะสม 1,273 รายบิ๊กตู่ลั่นรักษาโควิดให้หมด ไม่ถึงตายนะครับ ด้านนี้ก็เป็น 150 โรงพยาบาลนำร่องปลูกกัญชาเฟส 2 มาแล้วต้นแบบบ้านละ 6 ต้นนะครับ อันนี้เป็นภาพของสคส.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทาน บัตรอวยพรสคส.เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2564 ครับแก่หนังสือพิมพ์มติชนรายวันและประสงค์นิกร ชาวไทยครับ นี่ฮะ โอ้โหท่านเลี้ยงหมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะเป็น10ตัวเลย ด้านบนครับองค์พาพี่สาวของท่านนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานรินทิราเทพยวดีกรมหลวง ราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาพระราชทาน บัตรอวยพรสคส.เนื่องใน ปีใหม่ 2564 แก่หนังสือพิมพ์มติชนรายวันและปวงชนชาวไทยครับ นี่ท่านเซ็นเลยพัชรกิติยาภา greeting ครับองค์พา เหมือนพ่อมากนะครับเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อย่างละครึ่งเลย แต่ว่า ท่านแม่ของท่านหญิงสิริวัณวลีผมไม่ค่อยเห็นไม่เคยเลยดีกว่าแบบ เห็นแบบใกล้ๆเห็นเป็นวิดีโออะไรเงี้ยไม่ เอาเป็นว่าไม่เคยแล้วกันนะ ก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาของท่านแม่ท่านเป็นยังไง ประธานศาลฎีกาลั่นไม่ให้แทรกแซงยืนยันเป็นกลางพอใจในจุดยืนผู้พิพากษาชี้ปี 63 ตัดสินคดีได้ถึง 81% รับฟังความรู้สึกผู้เสียหาย เล็งดึงไฮเทคช่วยลดเวลาเมทินีเผยปี 64 ศาลฎีกามุ่งพิพากษาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์คดีอาญาที่จำเลย ถูกคุมขัง ให้ได้ทุกคดีให้จำเลยทราบเร็วขึ้นทสทสงัดข้อครูตัน เลิกโอเน็ตป.6 ม.3 ระอุ ลุกใหม่ครับลุกใหม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมแถลงข่าวบนโพเดียมใหม่ณ ศบคนะครับ ยกระดับมาตรการคุมเข้มในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ ไอคอนก็จัดคอนเสิร์ตไลฟ์สดแทนเชียงใหม่โอด พิษโควิดวูบพันล้านครับ การจุดพลุ 25,000 ดอกอันนี้ค้านโรงพยาบาลสนามนะครับ ชาวบ้านรอบชุมชนบริเวณมหาวิทยาลัย สนามกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ รวมตัวคัดค้านการตั้งโรงพยาบาลสนามโดยมีนายอาวุธวิเชียรฉายปลัด จังหวัดสมุทรสาครเข้ารับฟังและแนวทางแก้ปัญหาครับอันนี้ นายอนุสรณ์แกหลิ่ง ผู้สมัครสมาชิกอบจ.บึงกาฬให้ตรวจสอบนายปรีชากุมพิโลผู้สมัคร สมาชิกอบจ.บึงกาฬนะครับ และนายสุวรรณโนกุมพิโลอดีตอบจ.โป่งไฮน้องชายในวิชากล่าวหากระทำผิดเลือกตั้ง ที่กกต.เมื่อวานนี้ครับ รัฐมนตรีโควิด อันนี้ด้านล่างเป็น สนามกอล์ฟนอร์ทฮิลล์ ที่เชียงใหม่นะครับผมก็ยังไม่เคยไป รีวิวเลยเขาบอก สนามกอล์ฟ 18 หลุมไนท์กอล์ฟแห่งใหม่ของเชียงใหม่ครับเพียง 15 นาทีจากสนามบินนะฮะ ไม่มีโอกาสจะไปรีวิวหน่อยครับสนามกอล์ฟนอร์ทฮิลล์ ไปดูด้านในนะครับใครรับผิดชอบนะโควิดนะฮะบทบรรณาธิการ บิ๊กตู่ขอทุกฝ่ายร่วมมือสกัด แพร่ระบาดโควิด -19 ครับ อันนี้มีเรื่องของชาตินิยมในโควิด -19 นะครับ พูดถึงเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ โควิด ระลอกใหม่นะครับอันนี้โควิดระลอกใหม่กับประยุทธ์จันทร์โอชารับผิดชอบเน็ต อ่านสรุปตรงท้ายเลยดีกว่านะครับทั้งหมดนี้เป็นผลงานและความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาล โดยเฉพาะยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และที่สำคัญคือประธานศบคเป็นประธานศบคมีอำนาจ เอาใหม่ศบคมีอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมเลี่ยงปล่อยให้การระบาดคือโครมในเดือนธันวาคมความรับผิดชอบมี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตอบนะครับต้องตอบ อันนี้เป็นการ์ตูน อรุณวัชรสวัสดิ์ครับ What do you want for Christmas? Democracy Merry Christmas นะครับอ๋อ ก็เด็กๆร้องขอ Democracy ประชาธิปไตยกับซานตาคลอสนะครับ ไอดอลประหยัดทบห้างบรมคนเสียสีรัฐบาลค่อยชั่วไม่ห้ามอยู่บ้านหลวง 19 มงกุฎตู่สั่งครม.รับศึกซักฟอกเก่งข้อสอบเรื่อง EEC ชาวบ้านเขาเรียก โปรเจกต์อีหยังวะ อันนี้อะไรแบ่งกันติดคนละครึ่ง รัฐบาลมอบของขวัญชุดใหญ่จัดให้ปีใหม่ อันนี้แคทเทเลคอมครับ ผมปิดเสียงหน่อยดีกว่าครับโทษครับ อันนี้ประภาสคงเอียดอธิบดีกรมบัญชีกลางคนใหม่ครับอธิบดี กรมบัญชีกลางคนใหม่ ไปดูหน้าในครับ หน้า5ครับวอนรัฐช่วย นายประกอบทรัพย์ยอดแสงนายกสมาคมผู้เลี้ยงเพาะสัตว์น้ำ ไทยนะฮะอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีขอรัฐบาลเร่งช่วย หาตลาดจำหน่ายกุ้งที่ตกค้างเนื่องจากผลโควิด -19 ไม่สามารถระบายไปยัง ผู้บริโภคได้โอ้น่าเห็นใจครับ2พระองค์พระราชทานสคสปีใหม่แก่หนังสือพิมพ์มติชนประสงค์นิกรไทยอันนี้อ่านด้านหน้าแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับไม่ล็อกดาวน์นะครับไม่ล็อกดาวน์ บิ๊กตู่หัวโต๊ะศบคชุดใหญ่นะครับลั่น รัฐบาลจะดูแลอย่างเต็มที่โควิดรักษาได้หมดไม่ถึงตายมทเบรกมท1เบรกล็อกดาวน์ประเทศนะฮะ ยังไม่งดขายเหล้าผับบาร์เปิดได้ครับ นายกสั่งพน.นี่ก็กระทรวงพาณิชย์เนาะประสานสาธารณสุขศบคจัดกลุ่ม โซน ความเสี่ยง นะฮะติดใหม่67แรงงาน 1,273 รายครับ พบ30จังหวัดติดเชื้อแล้วอนุทินขอ3วันประเมินคุมโรค สมุทรสาครตั้งโรงพยาบาลสนามครับ มหาชัยค้าน สร้างโรงพยาบาลสนามนะครับ อัมพวาค้นหาต่างด้าวติดโควิดสุราษฎร์10เด็กเอ็นนะเด็กเอ็นก็คือเด็กเอสคอร์ตที่ไปชงเหล้าชงเบียร์อะไรพวกนี้นะ ไม่ติดโควิดนะครับ ปราจีนบุรีติดโควิดเพิ่ม2รายครับ8ริ้วนครปฐมเพิ่มจังหวัดละ3นะครับ ราชบุรีติด1โยงตลาดกุ้งตรงตลาดกุ้งนะครับ หน้า6ครับเปิดแผนแม่บทรองน้ำชงกนช. อันนี้มาการเมืองนิดนึงนะครับเด็กๆคณะราษฎร2563นะครับนายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างหรือไบรท์ แกนนำกลุ่ม คนรุ่นใหม่นนทบุรีพร้อมเยาวชนและทนายความสิทธิมนุษยชน มาตามนัดฟ้องของสภ.นนทบุรีในคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ซึ่ง สำนักงานอัยการศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมครับ นายกบึงกาฬ นายกบึงกาฬอ่ะปม.อันนี้ต่อจากหน้าหนึ่งนะครับประธานกรรมาธิการยันแก้รัฐธรรมนูญเสร็จ มกรา64ครับเพื่อไทยแจงไทม์ไลน์ฟันธงช้าแน่ ขู่ซักฟอกบิ๊กตู่ปมเศรษฐกิจโควิดดักคอยา ใช้โควิดยืดแก้รัฐธรรมนูญเสรีพิสุทธิ์ชี้ศิระต้องห้ามนั่งสส ศิระลุยฟ้องกับเสรีพิสุทธิ์ครับ ที่ เรียก5อดีตผบ.แจงบ้านหลวง กรรมาธิการรับลูก จ่อเรียกชี้แจงร้องสอบว่าที่นายกอบจ.บึงกาฬ ร้องสอบอบจ.บึงกาฬทุจริตเลือกตั้งครับ ผู้สมัครอบจ.บึงกาฬร้องกกต.ศรีสุวรรณแจงกกต.สอบก้าวหน้าร้อง เอาผิดจดหมายแมวชี้นำด้วยพิจิตรไต่สวน5เรื่องปมซื้อเสียงครับบิ๊กแจ๊สไม่หนักใจร้อง ค้านผลการเลือกตั้งศาลนนทบุรีนัด ฟังคำสั่งคดีไบรท์ ชินวัตรนะครับแล้วก็มี นำ3เยาวชนพบอัยการคดีชุมนุมแล้วก็มีป้ายโผล่ป้ายยกเลิก112โผล่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็หัวลำโพงนะครับ ต่อจากหน้า5นะครับลือปิดโรงเกลือตรวจแพปลาอันนี้ที่สระแก้วนะครับอรัญประเทศ9กทม5วัน 3-4 ราย งดกิจกรรม ด้านบนนิดนึงครับณัฐพงษ์ยันเลิกสอบโอเน็ตเป็นอำนาจศึกษาธิการ ลุยสอบโรงงานลอยแพต่างด้าวครับนี่อันนี้ ที่บางพลีสมุทรปราการเมื่อวานเข้าใจว่าตรวจแล้วไม่มีโควิดเลยนะครับโดนเอามาลอยแพน่าเห็นใจมาก จากสมุทรสาคร กรม แรงงานจังหวัดเข้าไปถามบอก เจ้าของโรงงานบอกคนขับรถปล่อยเอง <laughs> หน้า8หน้า8นะครับกลุ่มเสี่ยงครับเจ้าที่สำนักงานสาธารณสุขกระบี่นะครับ ลงพื้นที่ค้นหาเก็บตัวอย่าง ผู้สัมผัส ผู้ป่วยร่วมงานบิ๊กไบค์ที่อำเภอเกาะลันตา 3-4 รายตามมาตรการป้องกันโควิดเบื้องต้นไม่พบเชื้อครับ งดจัดคอนเสิร์ตนะครับบิ๊กตู่ถกเศรษฐกิจ ภาพรวมนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยฟันธง ปีใหม่สะพัด 10,000 ล้านเลื่อนอีเวนต์เขาดาวเชียงใหม่ครับ ไม่สามารถตกลงรับรองบุตรได้โอเค ไอคอนเลิกคอนเสิร์ตไลน์นับถอยหลังนะครับแพลตฟอร์มจองโรงแรมกักตัวนี่มีการเปิดแพลตฟอร์มใหม่นะ แพลตฟอร์มใหม่ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรครับ ฝีมือคนไทยอ่ะ ลอง search นี้ดูนะฮะ ASQ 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 /ALQ ASQ /ALQ ลองไป search ดูครับ ใน Google Play กับ Apple Store นะครับ ครอบคลุม 3 โรงพยาบาล เอาใหม่ ควบคุม3ควบคุมโรงแรม 3-5 ดาว 100 แห่งนะครับ อ๋อ ชื่อแอปแพลตฟอร์มนี้ครับ Ascend Travel โอเค ASCEND แล้วก็ Travel นะฮะ แล้วก็ อ๋อนี่เขามีเว็บไซต์นี่ฮะ มีเว็บไซต์ตามนี้ เซ็นทรัลงดเข้าดาวไลฟ์สดแทน ไทยแจงลาว กุ้งไทยปลอดเชื้อยันโควิดไม่แพร่คนสู่สัตว์นะครับ ลาวประกาศคำแก้ไขคำประกาศดึงแพลตฟอร์มสกัดหน้ากากแพง เหนือเยือกถึง 27 ธันวาลิงยโสธร กอดคลายหนาว อันนี้สมเด็จพระเทพไปไหนอะ กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาทรงติดตามโครงการทหารพันดีค่ายวชิรปราการจังหวัดตากครับ บัญชีนวัตกรรมปตท.ทำอะไร เป็นนวัตกรรมอะไรครับ ตัวเล็กมากเลยอะ เป็นเครื่องวัดฝุ่นครับอ๋อ เป็นเครื่องวัดฝุ่น ชื่อน้องพิมพ์ นี่ฮะ บุกค้นโรงแรมหรูกัญชาเฟส 2งดคอนเสิร์ตนครพนม เลิกจัดปีใหม่ นะครับเชียงใหม่ศูนย์ท่องเที่ยวพันล้านรีสอร์ทระยอง เจอยกเลิกอื้อโอ้โหน่าเห็นใจนะ เวดดิ้งโอดเจอเบรกงานเพียบ นี่ครับดูที่ว่าเขาเจอยังไงอะ เจ้าของร้านไม้งามการระบาดโควิดนะครับ บอกอย่างนี้ครับว่าช่วงปลายเดือน ธันวามกราคมกุมภาจองไว้15รายยังไม่รู้ชะตากรรมนี้ครับ 60,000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  เรียบร้อยเลย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มจะไม่ได้ทำไงได้แต่ร้องไห้กับทีมงาน โอ้โหเข้าใจความรู้สึกเลยครับ นี่ก็เป็นตัวสะท้อนนิดนึงนะ ความรู้สึกครับ แจ้งตำรวจพบชายกลางทุ่งนาเขียนจดหมายถึงปัญญานิรันดร์กุลนะครับ นู่นอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เพื่อนบ้านว่าปกติผู้ตายอาศัยคนเดียว รับจ้างรับมีดออกหาปลาเคยเขียนเพลงส่งรายการ ปากกาทองคำของ Workpoint ผู้ตายได้เขียนลงกระดาษสมุด ถึงคุณปัญญานิรันดร์กุล Workpoint ได้เป็นข้อความจากซองจดหมายถึง Workpoint ครับ งาน16ทำวีโต้งบทหารอภัยโทษพวกพ้อง อันนี้อะไรนี่ฟ้าหญิง ท่านหญิงสิริวัณวลีฮะสวยเชียว ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริ วรรณวลี ผ้ามัดหมี่นะฮะ ภาพลายเชิงผ้าหมายถึง ความรัก ที่พระองค์มีต่อ ชาวไทยเท่ากับ Energy Love นะครับ โอเคครับ2020นักเรียนไทยเลิกทน ปีแห่งการพุ่งชนไดโนเสาร์วันที่เยาวชนถูกคุกคามนะครับ อันนี้เป็นทีมข่าวเฉพาะกิจเลยนะครับโอ้ปีที่แล้วกลุ่มนักเรียนเลวนี่สุดยอดมาก นักเรียนเลวเด็กเปรต เปิดพันเคสเรียกร้องอดีครับปฏิรูป กระทรวงศึกษานี่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นทุนมนุษย์ของคนในชาติของเรา ผมคิดว่า กระทรวงศึกษาก็ไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ สุจิตวงศ์เทศโขนละครในไทยวัฒนธรรมร่วมอุษาคเนย์ เหตุผลที่ทำงานแบบ Remote Working กลายเป็นวิธีการทำงานใหม่นะครับ Primus ขยายแคมเปญ Expo ถึงสิ้นปี อันนี้หน้า15ปัญหาล็อกดาวน์ในพม่านะครับ หวย ลูกเทวดากับหนี้สินเกษตรกรมาดูคำคมของ ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการก้าวไกลครับ ท่านสสบอกว่าไง เราไม่เห็นหนทางแห่งการสมานฉันท์โดยที่รัฐบาลใช้กฎหมายมาตรานี้ดำเนินกับประชาชนจะปองดองกันต้องแก้ที่ต้นเหตุคือการยุติการดำเนินคดี กับประชาชนในปัจจุบันสร้างระบบการเมืองใหม่ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนผ่านสสรที่มาจากประชาชนไม่สนับสนุนระบอบเผด็จการ เลขมงคลนะครับ ศึกอบจ.ไม่จบชิงวุ่นประธานสภากาญจนบุรีระดมสมอง ยามข้าศึกโควิดล้อมเมืองอันนี้ที่ไหนพิษณุโลก รักษาความสะอาดนะครับ สทศ ยื้อไม่เลิก ชี้โอเน็ตจำเป็นนะครับ อันนี้สสสหนุนพลังจิตอาสาเด็กในสถานสงเคราะห์ครับ แล้วก็พระพุทธศาสนากับการทำแท้ง รายการอ่านเพิ่มเติมใน matichon.co.th ได้นะครับหน้า 20 หน้าสุดท้ายความสุขแสนอร่อย on Cloud Night คาเฟ่น่ารัก ในเมืองน่ารักที่เชียงใหม่เนาะ อยู่ถนนนิมมานเหมินนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปซะหน่อย เปิด3ของขวัญผู้สูงอายุ มีอะไรบ้างอ่ะ ก็ทำ3กิจกรรมนะครับ ประสานการท่องเที่ยวประเทศไทยทำไกด์บุ๊กผู้สูงอายุด้วยตัวเองน่าสนใจนะ ช้อปปิ้งสุดใจกับวัยเก่าประสานห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร่วมใจ ห่วงใยปรับว่าผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มีการทำ LINE Square ถามตอบอันนี้ดีนะ อันนี้ใครเอ่ยให้ข่าวนางสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงคมนากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถ้าจะให้ดีนะของขวัญ เพิ่มเงินกินข้าวให้ผู้สูงอายุรายวันแล้วกัน นะทุกวันนี้วันละ เท่าไหร่ครับวันละ 20-30 บาท เพิ่มหนักๆปีใหม่มาออกแคมเปญผู้สูงอายุจะมีข้าวกินพม.จะลงไปตรวจที่ไหนนี่ฮะนี่คือ จะเป็นความสุขอย่างแท้จริงคือท้องไม่หิวนะครับแต่แค่ได้แค่นี้ก็โอเคนะ ก็ทำตามหน้าที่ ให้ที่ว่าผู้อะไรนะผู้สูงอายุเที่ยวด้วยตัวเองนั้นผู้สูงอายุมีตังครับ ผู้มีตังไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขารู้ เขาเที่ยวไม่เหมือนคนธรรมดาด้วยครับ แต่ก็โอเคครับ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ผมก็กำลังจะเป็นผู้สูงอายุอีกไม่เกิน12ปีข้างหน้านี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับขอบคุณมติชนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ไปใน Facebook Group Line Twitter หรือโซเชียลที่ท่านใช้นะครับอ่านเพิ่มเติมได้ที่ matichon.co.th ครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมดครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับสวัสดีครับ